มีธรรมะนะ สั้นๆสำหรับ เตือนสติ เอามาฝากกันในช่วงนี้นะ นั่นคือคำว่าหยุด นะ การที่เราจะหยุดเนี่ย นะ ไม่ได้หยุดที่สิ่งที่เรียกว่ากาย นะ เพราะกายเนี่ยเวลา จะทำงาน นะกายจะเคลื่อน นะ ก็ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าจิตนะ คือจิต จะเป็นนายนะ ส่วนกายจะเป็นบ่าว ดังนั้นการที่เราจะหยุด ในสิ่งที่เรียกว่า อกุศลธรรมทั้งหลายนะ ก็ต้องหยุดที่ จิตนะไม่ได้หยุดที่กายนะ ถ้าเราตั้งใจหยุดที่กายนะแต่จิตไม่ยอมหยุดด้วยเนี่ยนะ กายก็ยัง แสดง การกระทำออกมานะ ว่าทางกายหรือทางวาจาก็ตาม นะแต่ถ้าเราหยุดที่จิตได้เนี่ย กายก็หยุดตามที่สิ่งที่จิต สั่งให้หยุด นะ นั้นการหยุดที่จิต นะ คือมาหยุดที่อะไรมาหยุดที่ ความทะยานอยากของจิตนะ จิตที่ทะยานอยาก นะ จิตนั้นจะไปแสวงหา นะ แสวงหาในสิ่ง ที่เป็นไปตาม ความต้องการ ในสิ่งที่เรียกว่าตัณหา นะเพราะฉะนั้นการหยุด จิตที่แสวงหาก็ต้องหยุดที่จิต ที่ทะยานอยาก นะเพราะฉะนั้นจิตที่ทะยานอยากออกไปนั้น มีตัณหาเป็นเหตุ นะก็ต้องมาจัดการกันที่ต้นเหตุก็คือตัณหา ในการจะหยุดตัณหาได้นั้น นะ ก็ต้องมาหยุด ที่เหตุของตัณหา นะตอนนี้อะไรคือเหตุของตัณหา นะ ก็คือความยินดีนะและความยินร้าย นะ สองประการนี้ที่พระศาสดาตรัสว่าเนี่ย เธอจึงมี ความเพียรเผากิเลสนะ มีสัมปชัญญะนะมีสติ นำความยินดีและความยินร้าย ในโลกออกเสียได้นะ หากเราหยุดที่ความยินดีและความยินร้ายได้ ตัณหาก็ไม่เกิดนะ เมื่อจิตไม่มีตัณหาเข้ามาครอบงำนะจิตก็ไม่เกิดความทะยานอยากออกไป เมื่อจิตไม่ทะยานอยากออกไปนะจิตก็ไม่แสวงหา นะจะเป็นจิตที่ตั้ง มั่น อยู่ในความเป็นกลาง นะ เพราะฉะนั้นในการหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เรามาหยุดที่จิต ตอนนี้การหยุดที่จิตต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าสติ สติจะเป็นตัวหยุด นะ การมีสติรู้ทันจิตนะที่เคลื่อนออกไปเนี่ย นะเป็นสิ่งที่ต้องฝึก สิ่งที่ต้อง เพียร นะ เพราะอำนาจของจิตเนี่ย ไม่ตกอยู่ในการบังคับบัญชานะของธรรมธาตุใดทั้งสิ้น มีเพียงสติเท่านั้นที่จะสามารถนะ หยุดยั้ง นะการทำงานของจิตได้ดังนั้นจึงต้องมาฝึกสติ นั้นสติที่ฝึกก็คือสติปัฏฐานนะ ในส่วนของกายเวทนาจิตธรรม นะฝึกสติปัฏฐานเพื่อ หยุดนะ ความทะยานอยากของจิตนะเมื่อจิตหมดความทะยานอยากจิตก็ไม่แสวงหา นะเมื่อจิตไม่แสวงหา นะทุกข์ ก็จะปรากฏ ไม่ได้นะนี่คือธรรมะสั้นๆนะ ที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ ให้ติดตามธรรมะสั้นๆ ในโอกาสต่อไป